อำเภอทองผาภูมิร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เขื่อนวชิราลงกรณ์จัดงานเทศกาลผลไม้ ของดีอำเภอทองผาภูมิ และสืบสานประเพณีลานบ้านลานวัฒนธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เขื่อนวชิราลงกรณ์ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ภายในงานมีการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร สินค้าอุปโภคบริโภค รวมถึงการแสดงวิถีชีวิต ชนเผ่าพื้นเมืองทองผาภูมิ การประกวดผลผลิตทางการเกษตร การประกวดธิดาชาติพันธุ์ การแสดงแสงสีเสียง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นเขื่อน กฟผ.มีความปลอดภัย และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว อำเภอทองผาภูมิ ให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวให้มีความมั่นใจ เดินทางมาท่องเที่ยวทองผาภูมิอย่างมีความสุข นายชาคริต ตันพิรุฬ นายอำเภอทองผาภูมิ กล่าวว่า อำเภอทองผาภูมิ ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานราชการ ภาคเอกชน เกษตรกรชาวสวนผลไม้ และกฟผ.เขื่อนวชิราลงกรณ์ ร่วมกันจัดเทศกาลผลไม้ของดีอำเภอทองผาภูมิ และงานสืบสานประเพณีลานบ้านลานวัฒนธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามเฮลิคอปเตอร์ เขื่อนวชิราลงกรณ์ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อเป็นการเผยแพร่ผลผลิตทางด้านการเกษตรสินค้าโอท็อปสินค้าธงฟ้า และงานสืบสานประเพณีลานบ้านลานวัฒนธรรม ภายในงานมีการประกวดผลไม้ได้แก่ทุเรียน เงาะโรงเรียน และส้มโอ การจัดขบวนรถผลไม้ ประกวดธิดาชาติพันธุ์ สัมผัสวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชนเผ่าทั้ง เจ็ด ตำบล ของอำเภอทองผาภูมิ พร้อมรับชมการแสดงแสงสีเสียง ชุดประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ทองผาภูมิ ซึ่งมีนักเรียนในอำเภอทองผาภูมิ ร่วมแสดงกว่า หนึ่งร้อย คน การจำหน่ายสินค้าโอท็อปเช่น ผลิตภัณฑ์จากกล้วย เครื่องจักสาน การจำหน่ายพืชผักปลอดสารพิษ ทั้งนี้ได้เรียนเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานเปิดงานเทศกาลผลไม้ ของดีอำเภอทองผาภูมิ และสืบสานประเพณีลานบ้านลานวัฒนธรรม ในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป นายชวลิต กำคำ ผู้อำนวยการเขื่อนวชิราลงกรณ์กล่าวว่า การจัดงานเทศกาลผลไม้ของดีอำเภอทองผาภูมิ และสืบสานประเพณีลานบ้านลานวัฒนธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้ ขอเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยว มาเที่ยวชมงาน ชมวิถีชีวิตชนเผ่าต่างๆ เช่นกะเหรี่ยง มอญ ม้ง และไทยอีสาน วัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ เพื่อให้ประชาสัมพันธ์ผลไม้ของดีอำเภอทองผาภูมิ ได้แก่ทุเรียน เงาะ มังคุด ส้มโอ รวมถึงสินค้าโอท็อป ของดีของจังหวัดกาญจนบุรี โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการจัดงาน และถือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอทองผาภูมิ อีกทั้งเพื่อสร้างความเชื่อมั่น ด้านความแข็งแรงปลอดภัยของเขื่อน จึงขอเชิญชวนประชาชนนักท่องเที่ยวมาสัมผัสบรรยากาศที่สวยงามของเขื่อนวชิราลงกรณ์ และเที่ยวชมงานเทศกาลผลไม้ ของดีอำเภอทองผาภูมิ และสืบสานประเพณีลานบ้านลานวัฒนธรรม ประจำปี สองพั ห้าร้อยหกสิบหก ณ เขื่อนวชิราลงกรณ์ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี